สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง วันนี้พบกับรายการ The Intelligence Update ประจำวันที่ สิบแปด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ช็อกอยู่กับน้องอิมค่ะ สวัสดีค่ะน้องอิม
สวัสดีค่ะพี่ชอก
ค่ะ สำหรับสถานการณ์ที่เราอยากจะนำมาหยิบยก แล้วก็เล่าเรื่องราวให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน เพื่อที่จะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์ประเด็นที่น่าสนใจเกี่ยวกับสถานการณ์ต่างประเทศที่มีความสำคัญนะคะ ในวันนี้เราก็จะขอหยิบเรื่องความคืบหน้าการประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีน ขึ้นมาพูดคุยกันค่ะว่าการประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่กำลังดำเนินการอยู่เนี่ยมีความสำคัญยังไง และมีประเด็นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ ก่อนที่จะเริ่มต้นนะคะ ชอกก็ขอเชิญชวนคุณผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าหากว่ามีประเด็นที่คุณผู้ฟังสนใจหรือว่าอยากจะคอมเมนต์รวมถึงแลกเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองของจีนให้กับทีมงาน The Intelligence Update ของเราได้ร่วมพูดคุยกันไปด้วย ก็สามารถที่จะทิ้งไว้ในช่องคอมเมนต์หรือว่าตามช่องทางต่างๆของเว็บไซต์ The Intelligence ได้เลยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เหตุผลที่เราเลือกเรื่องการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์จีนขึ้นมาเนี่ย เป็นเพราะว่าสื่อต่างประเทศหลายๆสื่อให้ความสนใจแล้วก็รายงานประเด็นนี้กันอย่างมากค่ะ โดยหลังจากที่ทางจีนเขาได้เปิดการประชุมสมัชชาใหญ่ของพรรคคอมมิวนิสต์จีน หรือว่าตัวย่อว่า ซี ซี พี ครั้งที่ ยี่สิบ ไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นการประชุมวันที่สาม และการประชุมนี้ก็จะ ดำเนินการยาวจนไปถึงวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมค่ะ สื่อเนี่ยให้ความสนใจอย่างมาก เพราะว่าการประชุมครั้งนี้ถือว่าเป็นการประชุมเพื่อกำหนดทิศทางการบริหารประเทศของจีนในอีก ห้า ปีข้างหน้า และการประชุมของจีนในแต่ละครั้งเนี่ยก็มักจะเป็นประเด็นที่สื่อต่างประเทศ รวมทั้งสื่อไทยติดตามรายงานกันค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าจะมีเรื่องการดำเนินนโยบายของจีนทั้งในประเด็นในประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะ และที่สำคัญสำหรับการประชุมในครั้งนี้ที่หลายฝ่ายจับตามองและแตกต่างจากการประชุมหลายๆครั้งที่ผ่านมา ก็คือกรณีที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ซึ่งปัจจุบันก็อายุ หกสิบเก้า ปีแล้วนะคะ เขาอาจจะได้ดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศต่อไปเป็นสมัยที่สามค่ะ โดยค่อนข้างมีการประเมินว่ามีความเป็นไปได้สูงมากที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงจะได้ ดำรงตำแหน่งผู้นำประเทศต่อไปอีก ห้า ปีข้างหน้าค่ะ สำหรับความคืบหน้าที่เกิดขึ้นในห้วงสามวันที่ผ่านมานะคะ ที่น่าสนใจก็คือ ปาฐกถาในการเปิดการประชุมของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน เมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยตัวผู้นำจีนเขาก็ได้ประกาศว่าต่อจากนี้ไปทางพรรคมีภารกิจเชิงยุทธศาสตร์และนโยบายหลักที่จะเน้นการฟื้นฟูชาติจีนให้รุ่งเรืองและมีความเข้มแข็งอย่างรอบด้านค่ะ สำหรับประเด็นสำคัญสำคัญที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้ย้ำในการปาฐกถาเมื่อวันที่ สิบหก ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ก็สามารถแบ่งได้เป็น ห้า ประเด็นค่ะ เรื่องแรกก็คือการเน้นย้ำแนวทางการพัฒนาเศรษฐกิจตามกลไกตลาดแบบสังคมนิยมสมัยใหม่ ซึ่งจะมีความเปิดกว้าง มีมาตรฐานสูง แล้วก็เน้นการพัฒนาเศรษฐกิจภายในประเทศค่ะ ขณะเดียวกันจีนก็จะยังคงมีส่วนร่วมกับเศรษฐกิจโลกเพิ่มมากขึ้น เน้นการพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อที่จะ ขอโทษค่ะ เพื่อที่จะสร้างความมั่งคั่งร่วมกันระหว่างจีนกับประเทศอื่นๆค่ะ ประเด็นที่สองก็คือเป็นประเด็นเกี่ยวกับมาตรการด้านสาธารณสุขของจีนในการรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ค่ะ โดยในครั้งนี้ทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ยังคงย้ำว่าจีนจะยังคงใช้นโยบายโควิดเป็นศูนย์หรือว่า Zero โควิด สิบเก้า นะคะ โดยจะให้ความสำคัญกับ ความปลอดภัยของประชาชนโดยมีประชาชนเป็นศูนย์กลางค่ะ ประเด็นที่สามที่ผู้นำจีนให้ความสำคัญในการปาฐกถาครั้งนี้ก็คือการที่จีนจะมุ่งมั่นรวมประเทศกับไต้หวันค่ะ นอกจากนี้ยังมีการระบุด้วยว่าจีนพร้อมจะใช้กำลังหากจำเป็นในขณะที่การบังคับใช้กฎหมายความมั่นคงในฮ่องกงก็ยังจะต้องเป็นไปตามรัฐธรรมนูญค่ะ ประเด็นที่สี่นะคะก็จะเป็นเรื่องของแนวทางการดำเนินนโยบายต่างประเทศของจีน ซึ่งจีนจะสนับสนุนหลักการพื้นฐานด้านความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ รวมถึงต่อต้านลัทธิอำนาจนิยม และการแทรกแซงกิจการภายในของประเทศอื่นๆค่ะ ส่วนประเด็นสุดท้ายที่มีความน่าสนใจจากถ้อยแถลงครั้งนี้ก็คือการที่จีนจะยกระดับขีดความสามารถของกองทัพจีนให้มีอำนาจมากขึ้น ทั้งเพื่อการป้องกันการทุจริตภายในประเทศ และนอกจากนี้เนี่ยจะให้ความสำคัญกับการจัดตั้งระบบการศึกษาภายในประเทศที่ให้ครอบคลุมประเด็นการเมือง ขณะเดียวกันก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของผู้นำอย่างใกล้ชิดค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นไปเพื่อที่จะสร้างความแข็งแกร่งให้กับ การเมืองของจีนรวมถึงกองทัพของจีนด้วยค่ะ
สำหรับประเด็นที่สื่อต่างประเทศให้ความสนใจนะคะ อย่างที่พี่ช็อกได้เกริ่นไปในตอนแรกนะคะ ทางสำนักข่าว Global Times ของจีนก็เกาะติดประเด็นนี้อย่างใกล้ชิด โดยมีการรายงานเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม ซึ่งก็คือเมื่อวานนะคะ ว่าทางผู้นำจีนได้ประกาศชัยชนะในการต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชัน รวมทั้งได้กระตุ้นให้ชาวจีน ซึ่งผู้นำจีนบอกว่าเป็นส่วนสำคัญอย่างมากต่อการพัฒนาประเทศ ให้ชาวจีนมีความสามัคคีแล้วก็เป็นเอกภาพ รวมทั้งเปรียบประเทศจีนว่าเป็นเรือที่ชาวจีนต้องร่วมกันทำให้เรือลำใหญ่นี้ผ่านพ้นคลื่นลมที่เป็นอุปสรรคต่างๆ รวมทั้งเหตุการณ์ที่ไม่สามารถคาดการณ์ได้ที่เรียกว่า Black Swan หรือว่า Grey Rhino แล้วก็ Dangerous Storms นะคะ ให้ผ่านสิ่งพวกนี้ไปได้เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายของประเทศร่วมกัน สำหรับเป้าหมายของจีนในคำกล่าวของผู้นำจีนเมื่อวานนี้ก็ดูเหมือนว่าจะเป็นการเน้นไปที่การเป็นประเทศสังคมนิยมแบบจีนที่สะท้อนความต้องการของชาวจีน แล้วก็ตอบสนองการพัฒนาของจีนโดยที่มีพรรคคอมมิวนิสต์เป็นศูนย์กลางที่แข็งแกร่ง และได้รับการสนับสนุนจากประชาชนจีนนะคะ โดยท่าทีของผู้นำจีนในครั้งนี้ก็ดูเหมือนจะเป็นการยอมรับว่าจีนอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยความท้าทายแล้วก็ความไม่แน่นอน และในอนาคตจีนก็จะต้องเผชิญความท้าทายในการบรรลุเป้าหมายทำให้จีนทันสมัยหรือว่า Chinese Modernization เพราะคาดว่าประเทศมหาอำนาจตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐจะไม่ยอมแล้วก็จะเป็นอุปสรรคต่อจีนในการพัฒนาชาติต่อไปในอนาคตนะคะ ดังนั้นชาวจีนและพรรคคอมมิวนิสต์จีนจึงต้องยืนหยัดร่วมกันเพื่อทำให้เป้าหมายบรรลุด้วยดีอย่างสันติ อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าตัวผู้นำจีนเองก็ค่อนข้างจะมั่นใจนะคะว่าจีนจะบรรลุเป้าหมายดังกล่าวได้ เพราะว่าจีนมีประสบการณ์แล้วก็มีความกล้าหาญมากพอที่จะปกป้องผลประโยชน์ของชาติ นอกจากนี้สำนักข่าว Global Times ก็มีการรายงานเกี่ยวกับความสำเร็จของพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่ทำให้จีนสามารถผ่านพ้นปัญหาด้านความมั่นคงแล้วก็วิกฤตสำคัญต่างๆมาได้ตลอดในอดีตนะคะ ซึ่งสะท้อนว่าแนวทางและการตัดสินใจของพรรคในห้วง ห้า ปีที่ผ่านมา ถือว่ามีประสิทธิภาพแล้วก็เป็นแนวทางที่ถูกต้องแล้ว สำหรับวันนี้ทางสำนักข่าว Global Times ก็ยังคงรายงานท่าทีของโฆษกกตจีน โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนนะคะว่านานาชาติไม่ว่าจะเป็นผู้นำประเทศหรือว่าผู้นำองค์กรระหว่างประเทศเองก็มีการส่งหนังสือมาแสดงความยินดีกับจีนในโอกาสที่เปิดการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์จีนในครั้งนี้ด้วย ก็เป็นการบ่งชี้ว่าจีนยังมีมิตรประเทศอยู่ทั่วโลก ซึ่งจีนเองก็จะเดินหน้าร่วมมือกับประเทศเหล่านี้ แล้วก็องค์กรความร่วมมือต่างๆ เพื่อส่งเสริมสันติภาพแล้วก็ความมั่นคงของโลก โดยเฉพาะความร่วมมือในรูปแบบพหุภาคี แล้วก็การมีแนวคิดที่ เป็นวินวินก็คือ ทุกฝ่ายได้ประโยชน์นะคะ โดยจีนจะให้ความสำคัญกับความร่วมมือที่ยุติธรรมแล้วก็เท่าเทียม รวมทั้งสอดคล้องกับระเบียบระหว่างประเทศด้วย
ค่ะ แล้วนอกจากนี้นะคะ ตัวโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนยังระบุว่าการที่หลายๆประเทศเนี่ยส่งหนังสือมาแสดงความยินดีกับจีน ก็เท่ากับว่านานาชาติมีความเชื่อมั่นต่อแนวทางการดำเนินนโยบายของพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเปิดเผยรายชื่อประเทศที่มีการยืนยันว่าได้ส่งหนังสือไปแสดงความยินดีกับการประชุมพรรคครั้งนี้ของจีนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอฟริกาใต้ อาร์เจนตินา ศรีลังกา ทาจิกิสถาน ปาเลสไตน์ คีร์กิสถาน กาบอง แล้วก็มองโกเลียค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังมีเกาหลีเหนือและคิวบา รวมถึงประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเวียดนามและลาวด้วยค่ะ สำหรับกรณีที่โฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนเขาออกมาบอกว่ามีนานาชาติเนี่ยให้ความสนใจรวมถึงแสดงความยินดีกับแนวทางการดำเนินนโยบายของจีนด้วย พี่คิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นการบอกสัญญาณว่าทางจีนเองก็สนใจท่าทีของนานาชาติที่มีต่อการประชุมในครั้งนี้เช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งแน่นอนว่าจริงๆแล้วเป็นการประชุมภายในเพื่อการเมืองของจีน แต่ว่าเมื่อจีนได้เข้ามาเป็นผู้เล่นสำคัญในเวทีนานาชาติก็แน่นอนย่อมให้ความสนใจกับกระแสตอบรับของประเทศอื่นๆเกี่ยวกับการประชุมในครั้งนี้ด้วย ซึ่งพี่ก็มองว่าการที่โฆษกกระทรวงต่างประเทศจีนเขาใช้ประโยชน์จากการที่นานาชาติส่งหนังสือมาแสดงความยินดีในครั้งนี้เนี่ยก็เป็นไปเพื่อออกมาบอกกับโลกว่าจีนยังคงได้รับการสนับสนุนจากหลายๆประเทศ ขณะเดียวกันก็ได้ใช้จังหวะนี้บอกใบ้ว่าจีนจะให้ความสำคัญกับการดำเนินนโยบายต่างประเทศยังไงต่อไป โดยพี่ก็มีข้อสังเกตว่าทางตัวผู้นำจีนรวมไปถึงโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเน้นใช้คำว่าความร่วมมือแบบพหุภาคี การพัฒนาร่วมกัน Win-Win Cooperation หรือว่าการที่ร่วมมือกันโดยมีผลประโยชน์ร่วมกันนะคะ รวมถึงให้ความสำคัญกับการส่งเสริมสันติภาพโลก ซึ่งจริงๆแล้วประเด็นทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่นโยบายใหม่อะไรเลยนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาห้าปีในในช่วงห้าปีที่ผ่านมาจีนก็จะเน้นย้ำ คำเหล่านี้เสมอในการดำเนินนโยบายต่างประเทศหรือในการประชุมระหว่างประเทศ ดังนั้นท่าทีในการประชุมครั้งล่าสุดนี้ก็อาจจะเป็นข้อสรุปได้ในเบื้องต้นว่าจีนจะยังคงดำเนินนโยบายต่างประเทศในเชิงรุกแบบเดิม โดยมีประเด็นเหล่านี้หรือว่า wording ที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ เพื่อที่จะใช้ในการส่งเสริมความร่วมมือกับประชาคมระหว่างประเทศต่อไป นอกจากนี้พี่ก็มีข้อสังเกตเกี่ยวกับ ถ้อยแถลงของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงว่าค่อนข้างที่จะเน้นความเป็นเอกลักษณ์ของจีนแนวทางของจีนที่ไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร แล้วก็สะท้อนความเข้มแข็งของจีนที่จะก้าวผ่านความท้าทายต่างๆที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การประชุมครั้งนี้เนี่ยก็ไม่ได้รับผลตอบรับแต่ในเชิงบวกแค่ด้านเดียวค่ะ เห็นได้จากกรณีที่มีสื่อของประเทศตะวันตกในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา มีการรายงานว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยตอกย้ำว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิง หรือว่าผู้นำของจีนเนี่ยเป็นผู้นำเผด็จการอำนาจนิยม เพราะว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับกระแสเรียกร้องของชาวจีนบางส่วน ที่ต้องการให้ทบทวนและยกเลิกมาตรการ Zero โควิด สิบเก้า ค่ะ และนอกจากนี้ยังมีการส่งสัญญาณว่าจะเดินหน้าการรวมชาติด้วย ทำให้ในช่วงที่ผ่านมามีท่าทีของบางประเทศที่ออกมาแสดงความไม่สบายใจต่อทิศทางการดำเนินนโยบายของจีนค่ะ อย่างเช่นกรณีที่นายแอนโทนี บลิงเคน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวันที่วันนี้นะคะ สิบแปด ตุลาคม ประเมินว่าจีนเนี่ยน่าจะเร่งกระบวนการรวมชาติเพิ่มมากขึ้น และถ้าจีนไม่ประสบความสำเร็จในการใช้แนวทางสันติ ก็มีความเป็นไปได้สูงมากที่จีนจะใช้แนวทางที่เป็นการคุกคามแล้วก็ข่มขู่ไต้หวันให้รวมชาติกับจีนค่ะ ซึ่งในโอกาสนี้สหรัฐเขาก็ย้ำว่าสหรัฐจะยังคงนโยบายส่งเสริมไต้หวันให้มีความสามารถในการป้องกันประเทศต่อไปค่ะ จากท่าทีเชิงลบของนานาชาตินะคะ ก็หรือว่าของบางประเทศ ก็ยังมีรายงานเกี่ยวกับกระแสการประท้วงและการต่อต้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเพิ่มเติมด้วยนะคะ จากก่อนหน้านี้ที่มีรายงานว่ามีการแขวนป้ายประท้วงมาตรการโควิด สิบเก้า และการต่อต้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงไปแล้วในกรุงปักกิ่งก่อนในห้วงก่อนที่จะมีการจัดการประชุมค่ะ โดยในวันนี้วันที่ สิบแปด ตุลาคมนะคะ สำนักข่าว บี บี ซี ก็ได้มีการรายงานว่ามีการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ที่บ่งชี้ถึงความรู้สึกต่อต้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในต่างประเทศด้วย โดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์แบบสันติในสถาบันศึกษา ไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐ สหราชอาณาจักร รวมไปถึงหลายๆประเทศในยุโรป ออสเตรเลีย รวมไปถึงฮ่องกงค่ะสำหรับข้อความที่ปรากฏขึ้นในการประท้วงดังกล่าวนะคะ ก็จะระบุว่าตัวเองเนี่ยเป็นชาวจีนที่อยู่ในต่างประเทศ แล้วก็มีความรู้สึกคัดค้านนโยบายของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในหลายๆประเด็นนะคะ แม้ว่าการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นไปโดยสันติ แต่ว่าก็มีรายงานในวันนี้เช่นเดียวกันค่ะว่าเกิดเหตุที่ผู้ประท้วงชาวฮ่องกงที่อยู่ในสหราชอาณาจักรเนี่ยเขาออกมาต่อต้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง แล้วก็มารวมตัวกัน รวมถึงมีรายงานว่าพยายามบุกรุกสถานกงสุลจีนที่เมืองแมนเชสเตอร์ของสหราชอาณาจักรค่ะ ซึ่งสถานการณ์การบุกรุกที่เกิดขึ้นเนี่ยมีขึ้นหลังจากมีรายงานก่อนหน้านี้ว่าเจ้าหน้าที่จีนที่ประจำอยู่ที่กงสุลดังกล่าวเนี่ยได้ออกมาปราบปรามผู้ประท้วงค่ะ นอกจากนี้นะคะ ในห้วงเดียวกันก็ยังมีการรายงานว่ามีความเคลื่อนไหวในลักษณะต่อต้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิง หรือว่า แอนตี้สี นะคะ เกิดขึ้นในสื่อสังคมออนไลน์ด้วย โดยเฉพาะในสื่ออย่าง Instagram และ Twitter ซึ่ง สื่อมวลชนต่างประเทศเนี่ยเขาก็ระบุว่าความเคลื่อนไหวในลักษณะที่ต่อต้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในครั้งนี้เนี่ยน่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากการประท้วงเชิงสัญลักษณ์ที่มีขึ้นก่อนการประชุมครั้งนี้ รวมถึงเหตุการณ์ประท้วงรัฐบาลจีนที่จัตุรัสเทียนอันเหมินเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ด้วยค่ะ แม้ว่าจะมีรายงานว่ามีกระแสต่อต้านรวมถึงการประท้วงประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในหลายๆพื้นที่ทั้งแบบ ออนไซต์และออนไลน์นะคะ แต่ว่าสำหรับภาพรวมการประชุมที่จัดขึ้นในกรุงปักกิ่งเนี่ยก็ยังคงราบรื่นแล้วก็มีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่แน่นหนาแล้วก็การประชุมก็น่าจะสามารถดำเนินไปได้อย่างราบรื่นค่ะ
สำหรับประเด็นที่ยังต้องติดตามต่อไปนะคะพี่ช็อคก่อนที่การประชุมจะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ก็คือเป็นประเด็นสำคัญเลยที่หลายฝ่ายให้ความสนใจก็คือใครจะเป็น นายกรัฐมนตรี ของจีนคนใหม่แทนที่นายหลี่เค่อเฉียงที่จะหมดวาระในต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมไปถึงการแต่งตั้งสมาชิกสำคัญของพรรคแล้วก็การดำรงตำแหน่งในวาระที่สามของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง จะราบรื่นหรือไม่นะคะโดย การ โดยทางสมาชิกของพรรคเนี่ยก็จะมีการลงคะแนนเลือกประธานาธิบดีสีจิ้นผิงคาดว่าจะ ได้ดำรงตำแหน่งต่อไปในเป็นสมัยที่สามนะคะ หลังจากที่มีการดำรงตำแหน่งนี้มาสิบปีแล้วแล้วก็มีผลงานมากมายแต่ก็
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายเช่นกัน นอกจากนี้อีกหนึ่งสิ่งที่สื่อต่างประเทศติดตามแล้วก็ให้ความสนใจก็คือการเผยแพร่ตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีน ซึ่งตอนนี้ณปัจจุบันนี้ก็มีรายงานว่าทางสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนขอเลื่อนการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจของจีนออกไปก่อนนะคะ โดยที่เขาก็ไม่ได้บอกเหตุผลด้วยแต่ว่าทางสำนักข่าวรอยเตอร์สก็มีการรายงานว่าการที่สำนักงานสถิติแห่งชาติจีนต้องการเลื่อนประกาศออกไปก็เป็นเพราะว่ากำลังจัดการประชุมพรรค ซึ่งก็ถือว่าเป็นช่วงที่มีความอ่อนไหวทางการเมืองค่อนข้างสูงนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็มีการคาดการณ์ว่า เศรษฐกิจจีนอาจจะโตน้อยกว่าที่คาดการไว้แล้วก็ การที่ตัวเลขเศรษฐกิจออกมาในลักษณะนี้ก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์การบริหารประเทศของพรรคคอมมิวนิสต์จีนด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันก็มีนักวิเคราะห์ออกมาระบุว่าการที่จีนเลื่อนประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกไปอย่างไม่มีกำหนดเนี่ยเป็นไปเพื่อที่จะให้ชาวจีน โฟกัสกับการ ประชุมในครั้งนี้ก่อนนะคะซึ่งก็มีความสำคัญอย่างมาก แล้วก็การเลื่อนประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจก็ไม่น่าจะส่งผลต่อความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจของนักลงทุนที่มีต่อจีนสักเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะก็สำหรับ การประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็ดูเหมือนว่ายังยังมีอีกหลายวันเนาะให้เราได้ติดตามกันต่อไป และนอกจากนี้ก็ต้องมาลุ้นกันดูว่าที่หลายๆคนทายว่าสมาชิกพรรคคอมมิวนิสต์เนี่ยน่าจะรับรองประธานาธิบดีสีจิ้นผิงให้ดำรงตำแหน่งต่อไปอีก ห้า ปี จะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ ซึ่งอาจจะเป็นการเปลี่ยนประวัติศาสตร์ทางการเมืองครั้งใหม่ของจีนกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะสรุป ภาพรวมการประชุมของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในช่วงที่ผ่านมานะคะ ชอก็อยากจะชวนประเมินเกี่ยวกับผลกระทบต่อไทยค่ะ จากการประชุมครั้งนี้ก็แน่นอนจีนเป็นประเทศมหาอำนาจที่ มีความสำคัญทั้งด้านความมั่นคงรวมไปถึงเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็เป็นประเทศที่ มีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีบางประเด็นค่ะที่ไทยจะต้องเตรียมพร้อมรับมือ หากว่าจีนเขาจะดำเนินนโยบายตามที่ประธานาธิประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยได้กำหนดเอาไว้ในการในตอนเริ่มต้นของการประชุมในครั้งนี้นะคะ ก็จะมีสองเรื่องหลักๆค่ะที่เราจะต้องติดตามต่อไปว่าไทยจะได้รับผลกระทบยังไงหรือว่าเราจะพยายามคุยกับจีนเพื่อแก้ไขปัญหานี้ยังไงนะคะ ประเด็นแรกก็คือกรณีที่จีนเนี่ยยังคงใช้การดำเนินนโยบายโควิดเป็นศูนย์หรือว่า Zero โควิด สิบเก้า ค่ะ ซึ่งแม้ว่าจะเป็นไปเพื่อทำให้ ชาวจีนมีความมั่นคงปลอดภัยด้านสาธารณสุข แต่ว่าในอีกแง่หนึ่งเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบต่อไทยค่อนข้างมากทีเดียวค่ะ เพราะว่าหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยเราประเทศไทยเราก็ผ่านการรับมือกับการแพร่ระบาดของโรคมาแล้ว แล้วก็เริ่มเข้าสู่ยุค New Normal สามารถฟื้นฟูภาคการท่องเที่ยวของเราจากการแพร่ระบาดของโรคโควิดได้แล้ว หลายฝ่ายก็ยังคงคาดหวังว่าให้นักท่องเที่ยวของจีนเนี่ยกลับมาเที่ยวในไทยเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าก่อนที่จะมีการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นักท่องเที่ยวจีนก็ถือว่าเป็นแหล่งรายได้สำคัญสำหรับภาคการท่องเที่ยวของไทยเลยทีเดียว ดังนั้นจึงไม่แปลกที่ทางธุรกิจท่องเที่ยวของบ้านเราก็น่าจะคาดหวังให้จีนเนี่ยผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า เร็วๆนะคะ เพื่อที่จะเปิดประเทศแล้วก็ให้มีนักท่องเที่ยวกลับเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้น แต่ว่าการที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงยังคงเน้นย้ำว่าจะใช้ Zero โควิด สิบเก้า ก็อาจจะทำให้เราหวั่นใจอยู่บ้าง แล้วก็อาจจะทำให้ภาคธุรกิจท่องเที่ยวของไทยเนี่ย มีความเสี่ยงที่ไม่แน่ใจว่าจะได้ยังจะยังเปิดประเทศเพื่อรับคนจีนกลับมาท่องเที่ยวได้หรือไม่นะคะ นอกจากนี้นะคะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจจีนค่ะ อย่างที่น้องอิมเล่าไปแล้วว่าการเผยแพร่ตัวเลขการเติบโตทางเศรษฐกิจของจีนเนี่ยมีความสำคัญอย่างมาก แล้วก็หากตัวเลขหากว่าตัวเลขเศรษฐกิจของจีนในไตรมาสสามออกมาไม่ดีอย่างที่ทางจีนคาดหวังไว้เนี่ย ก็อาจจะเป็นสัญญาณยืนยันว่าเศรษฐกิจของจีนกำลังเข้าสู่ภาวะชะลอตัวค่ะ ซึ่งภาวะเศรษฐกิจของจีนซึ่งเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่โตอย่างมากเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อภาพเศรษฐกิจโลกโดยรวมนะคะ และนอกจากนี้ที่แน่ๆเลยก็อาจจะทำให้อัตราการบริโภคภายในประเทศจีนลดลง และนอกจากนี้จีนก็อาจจะนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศลดลงด้วย ซึ่งก็อาจจะส่งผลกระทบต่อภาคการส่งออกของไทยไม่มากก็น้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่อ่าอยากจะ เตือนไว้ก่อนว่าไทยอาจจะต้องเตรียมพร้อมรับมือหากว่าจีนเขาจะดำเนินการนโยบายตามที่เขาแถลงไว้ รวมไปถึงทิศทางเศรษฐกิจของจีนที่อาจจะเป็นความท้าทายของเศรษฐกิจไทยค่ะ
ค่ะมีคำถามนะคะพี่เชาจากคุณอูสถาพรนะคะว่าการประท้วงผู้นำจีนจากข้างนอกจีนหรือว่าในสื่อออนไลน์ก็ดีเนี่ยจะจุดประเด็นให้มีการประท้วงต่อต้านผู้นำจีนในประเทศไหมคะ พี่เชาคิดว่ายังไง
ค่ะก็ สำหรับกระแสการประท้วงผู้นำจีนที่เกิดขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าประเมินจากสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นในห้วงการประชุมนี้เนี่ย พี่เชื่อว่าทุกวันนี้การความรู้สึกที่อัดอั้นหรือว่าความรู้สึกที่ไม่พอใจหรืออาจจะต้องการแสดงออกของชาวจีน ต่อนโยบายโควิด สิบเก้า หรือแม้กระทั่งนโยบายของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเองเนี่ย น่าจะทำให้มีการประท้วงหรือการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เพื่อที่จะต่อต้านหรือว่าตั้งคำถามเกี่ยวกับนโยบายของจีน เพิ่มมากขึ้นค่ะ โดยแม้ว่าทางจีนเนี่ยเขาพยายามเขามีมาตรการที่ใช้ในการควบคุมความสงบเรียบร้อยภายในประเทศ แต่พี่เชื่อว่า ต่อจากนี้ไปเราน่าจะเห็นการประท้วงเล็กๆน้อยๆเพื่อที่จะส่งสัญญาณให้ รัฐบาลของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเปลี่ยนแปลงนโยบายเพิ่มมากขึ้นผ่อนปรนนโยบายเพิ่มมากขึ้น ซึ่งทางออกที่พี่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือการผ่อนคลายมาตรการควบคุมโควิด สิบเก้า ก่อนค่ะ อย่างน้อยก็ทำให้ประชาชนรู้สึกว่า ประชาชนบางส่วนที่ไม่พอใจนะคะ เขาได้รู้สึกว่ารัฐบาลได้มีการรับฟังเสียงเรียกร้อง แล้วก็พยายามปรับนโยบายให้ยืดหยุ่น แล้วก็สอดคล้องกับการฟื้นฟูเศรษฐกิจเพิ่มมากขึ้นค่ะ แต่ทีนี้ก็ต้องดูด้วยค่ะว่าการประท้วงในประเทศจีนเนี่ยจริงๆแล้วจีนเขามีการควบคุมค่อนข้างเข้มงวดมาก เราอาจจะยังไม่เห็นการรวมตัวของคนกลุ่มใหญ่ออกมาประท้วงรัฐบาลจีนในเร็วๆนี้ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของรัฐบาลจีนชุดต่อไปค่ะว่าจะบริหารประเทศให้ดีขึ้นและฟื้นฟูเศรษฐกิจ ได้ตามที่คาดหวังไหม ซึ่งถ้าสามารถทำได้ก็อาจจะเป็นผลดีต่อการควบคุมความสงบเรียบร้อยในประเทศของจีนต่อไปค่ะ
เห็นด้วยกับพี่ช็อกมากๆเลยค่ะในประเด็นนี้
ค่ะ ก็สำหรับประเด็นสถานการณ์การเมืองของจีนนะคะ ก็อยากจะฝากไว้เป็นประเด็นให้คุณผู้ฟังแล้วก็ผู้ที่ติดตามเว็บไซต์ The Intelligence ของเรานะคะ ร่วมกันติดตามต่อไปว่าการเมืองจีนจะเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหน หรือว่าจะมีความต่อเนื่องในลักษณะไหนบ้าง เพราะว่ายังไงก็ตามจีนยังคงเป็นมหาอำนาจที่สำคัญนะคะ ทั้งในระดับโลกแล้วก็ในระดับภูมิภาค และที่สำคัญมากๆเลยก็คือจีนกับไทยเนี่ยเราก็มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมาโดยตลอด แล้วก็มีการพึ่งพากันทั้งด้านเศรษฐกิจและความมั่นคง เพราะฉะนั้นก็ในช่วงนี้ที่มีการประชุมพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนค่ะ ก็อยากจะชวนคุณผู้ฟังร่วมกันติดตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในหลายๆมิติ และหลังจากนี้เราก็น่าจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันอีก แล้วก็อัปเดตสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเมืองจีนต่อไปค่ะ ก็ชอขอบขอขอบคุณคอมเมนต์ แล้วก็คุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการของเว็บไซต์ The Intelligence มาโดยตลอดนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณน้องอิมด้วยที่วันนี้มาร่วมพูดคุยกันค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และสำหรับค่ะ และสำหรับวันนี้ The Intelligence Update ก็ขอลาไปก่อนพบกันในครั้งหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หอมจังเลย
สามารถพูดได้แล้วใช่ไหม